สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวเครื่องบินบังคับวิทยุทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศดอนเมืองคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพามาดูเครื่องบินนะฮะ นี่เต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในแล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านนอกตรงนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูลำนี้กันก่อนเลยนะครับ ลำนี้น่าจะเป็น อาร์ ที สามสิบสาม เอ คุณผู้ชม ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขอดูป้ายก่อนนะฮะ เนี่ย <laughs> จำได้ด้วยนี่ครับผม นี่ฮะ รายละเอียดของเครื่องบินลำนี้นะครับคุณผู้ชม ส่วนลำข้างๆกันนะคุณผู้ชมนะนี่น่าจะเป็น เอฟ แปดสิบหก เอฟ นะครับเนี่ยตัวนี้ที่เขาเรียกว่า F แปดสิบหก F Sabre คุณผู้ชมเนี่ย ตัวนี้เลยนะครับได้เห็นขนาดของจริงแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวขอดูป้ายเขาหน่อยนะฮะ โหได้เห็นของจริงแล้ววันนี้นะครับถึงจะเป็นซากก็ตามคุณผู้ชมนี่ครับ F แปดสิบหก F Sabre ลำนี้เลยคุณผู้ชมนี่ เป็นตัวที่ผมชอบมากคุณผู้ชมนะครับครับ ผมไม่คิดว่าจะลำใหญ่ขนาดนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ คิดว่าประมาณแบบเครื่องบินขับไล่ทั่วไปอ่ะแต่ลำใหญ่จริงๆนะครับเนี่ย ลำนี้อีกลำหนึ่งคุณผู้ชมที่ผมไม่คิดว่าจะลำใหญ่เหมือนกันนะคุณผู้ชมลำนี้นะครับเป็นเครื่องบินขับไล่ในยุคที่แบบคลาสสิกมากเลยนี่ครับ เอฟ แปดสิบหก แอล นะครับผม North America เอฟ แปดสิบหก แอล Sabre หืมใหญ่จริงบอกตรงนะครับใหญ่มากๆเลย มาดูอีกลำนะครับลำนี้คุณผู้ชมลำนี้น่าจะเป็น เอฟ ห้า เอฟ หรือเปล่า นะครับสักครู่ฮะ นี่ครับ เอฟ ห้า เอฟ Tiger คุณผู้ชม รายละเอียดของเขานี่คือแบบคลาสสิกกว่าโมเดลที่เราเล่นกันอยู่อีกนะคุณผู้ชมนะ สวยครับสวยจริงลำนี้นะครับได้เห็นของจริงแล้ววันนี้เป็นเครื่องบินที่ลำใหญ่มากเลยนะครับแต่ว่าปีกมีอยู่นิดเดียวเองคุณผู้ชมเนี่ย ปีกน่าจะอยู่ประมาณเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเนี่ยคุณดูดิเทียบกับมือผมดูดิ ปีกน่าจะอยู่ประมาณสามเมตรสี่เมตรเท่านั้นเองคุณผู้ชมนี่ครับเนี่ย ปีกไม่ใหญ่นะครับแต่เครื่องบินลำใหญ่มากนี่ฮะ ที่เล็กกว่าปีกเนี่ยก็น่าจะเป็นตรงในส่วนของ elevator คุณผู้ชมรู้ไหมเนี่ยดูดิ ลำใหญ่มากนะครับแต่ elevator เนี่ยอยู่ประมาณสองเมตรเองนะคุณผู้ชมนะเนี่ยสองเมตรหรือไม่ก็สองเมตรครึ่งเท่านั้นเนี่ยคุณผู้ชม ไม่ใหญ่เลยนะครับ ลำต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกตระกูล Bird dog นะคุณผู้ชมนะนี่ครับ จอดเพียบเลยประมาณ สามสี่ ลำนะครับตระกูล Bird dog นะคุณผู้ชมเนาะ นี่ฮะ ส่วนอีกลำหนึ่งนะครับลำนี้เลยคุณผู้ชมแค่เห็นก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าคืออะไรนะครับพิลาตุสนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ลำนี้เนี่ยสำหรับคนเล่นเครื่องบินบังคับนะครับก็น่าจะเป็นลำครูของใครหลายๆคนนะคุณผู้ชมนะนี่ครับพิลาตุสครับ ลำถัดไปจะเป็นลำนี้เลยคุณผู้ชมลำนี้ก็คิดว่าน่าจะเล็กกว่านี้ด้วยนะ พวกเครื่องบินที่ขับสองแบบนี้ผมชอบคิดว่าเป็นเครื่องบินลำเล็กอยู่เรื่อยเลยคุณผู้ชมนี่ครับ ลำใหญ่จริงๆนะครับสำหรับ ที ยี่สิบแปด คุณผู้ชมดูดิ ต้องถอยมาไกลๆอ่ะถึงจะได้เห็นเต็มลำนะครับ เดี๋ยวมาดูลำนี้คุณผู้ชมนี่ครับเครื่องบินชิปมังในตำนานนะคุณผู้ชมนะนี่สมัยเราเล่นเครื่องบินบังคับวิทยุรุ่นแรกๆนะคุณผู้ชมนะนี่ครับ ชิปมังตัวจริงเลยลำนี้นะครับ ในสมัยที่เราเล่นเครื่องบินบังคับยุคแรกนะชิปมังเนี่ยในยุค เก้าสิบ นี่โคตรฮิตเลยคุณผู้ชมสำหรับเครื่องบินบังคับนะครับส่วนติดกันนะครับคุณผู้ชมลำนี้เนี่ยโอ้โหนี่ดูดูตรงนี้รู้เลยใช่ไหมคืออะไร PC เก้า นั่นเองนะครับคุณผู้ชมลำนี้นี่ครับ ส่วนอีกลำหนึ่งนะครับที่อยู่ติดกันนะคุณผู้ชมนะลำนี้คุ้นเลยใช่ไหม ลำนี้คือ เอฟ ที หกร้อยนะคุณผู้ชมเป็นเหมือนกับเครื่องบินเจ็ตเทรนเนอร์ประมาณนั้นนะคุณผู้ชมนี่ครับหกร้อยนะคุณผู้ชม นี่ครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ มีเยอะมากนะครับเครื่องบินด้านหน้านะถ้าใครได้มาพิพิธภัณฑ์ กองทัพอากาศนะครับลองมาเดินดูนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขายังมีด้านในอีกนะคุณผู้ชมนะเพียบไปหมดเลย นะครับ โหดูข้างใน มีหลายลำมากเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันคุณผู้ชม